มาตลอด จัด พี่ลง
มีคัน
มีกระบอกลดแรงถีบตรงนี้เลเวลสาม
ถูกยิงอยู่ตรงนี้ รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
พบศัตรู ฉันโดนโจมตีได้รับความเสียหายมีสมาธิละ ฉันต้องการความช่วยเหลือทางนี้
เจ็บมากตัวแดงตัวแดง
กำลังถูกยิง
มีคนเดินเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา
นี่นี่ใต้ใต้ตึก
กำลังโดนยิง
เข้ามาจุดที่สอง
ดูสิมีคนเต็มเตรเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
อัลสตา
เฮ้ยมีคนมีคนบนสะพาน
ไปสำรวจทางนี้กันเถอะ
ตามมาอยู่ตามอยู่ เพิ่งเข้าตึกเพิ่งเข้าตึกน่าจะไม่มีของเดี๋ยวต่อยต่อ
หาย
มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้เลเวลสาม
ได้รับ damage
ไหนอยู่ไหน
พบเป้าหมาย
กำลัง reload
กำลังเข้าสถานะเฟส
อุ้ยจะน็อกบอลจะน็อกเจ็บจัดเลย
นักผมนี่
สู้กับศัตรู
แล้ว
ดูสิมีคนเต็มเตรเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา
กำลัง reload
ที่ไปหลังใช่ไหม
กำลัง reload กำลังยิง
ศัตรูน่ะถูกซอยร่วงแล้ว
เรียบร้อย
กำลังถูกยิงใส่มีศัตรูอยู่ฉันน็อกศัตรู
ทั้งนั้นเหรอ เจอศัตรู
สั่ง
ศัตรูอยู่ตรงนี้กำลัง reload มีคนยิง
มีคนเต็มเตรเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
ด้านหลัง
กำลัง
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
เจ็บเจ็บเจ็บ
น็อกอีกรายแล้ว
น้องอีก
กำลัง reload
จุดจัดนั้น มีคนชุบอ่ะ เสียงปืน
เฮ้ยคนคน
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้วถึงเวลาเริ่มล่ากำลัง reload
กำลัง reload
ฉันยิงบอทคนพัสดุแล้ว กำลัง reload
บ้านหลังนี้
อาจมีอะไรดีๆอยู่ทางนี้
ฉันคือบลัดฮูนเดอร์
กับมีกล่องพยาบาลตรงนี้
กำลัง reload
กำลังวางกับดักก๊าซ
เจ็บเจ็บเจ็บ
วิ่งออกไปเลยพี่
กำจัดสมาชิกรายสุดท้าย
ไปลง
กำลังโดนยิง ฉันต้องการความช่วยเหลือใช้ก๊าซพิษแล้ว
พบศัตรู
กำลังยิงต่อสู้
ฉันถูกยิง
เพื่อนนะ
ได้ได้ได้
กำลังรี
มีแบตเตอรี่กรอบตรงนี้
ฉันถูกยิงเวลาของคุณยังไม่หมด
น้องสองน้องสองน้องสอง
ไม่ก่อน
พบศัตรู
เจอศัตรู
สาม
ใส่เป้าหมายแล้ว
กำลังยิงต่อสู้
กำลังสู้กับศัตรูฉันน็อก
กำลังขว้างระเบิด
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน พบศัตรู
พบศัตรูแล้วอยู่ใกล้
กำลัง reload
กำลัง reload
ศัตรูถูกน็อกแล้ว กำลังสู้กับศัตรู
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
อยู่ด้านหลัง
แม็กเพิ่มความจุกระสุน sniper skill
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้วถึงเวลาเริ่มแล้ว
พวกเขาเห็นฉันแล้ว
มี care package กำลังส่งมา
มีสมาธิละระวัง มี care package
โจมตีโดยสอง
เราถูกรุมมีหลายทีมโจมตี
เพื่อนมันโดดลง
reload
ศัตรูแล้ว
น้องอีกน้องอีก
กำจัดศัตรูแล้ว